ฮัลโหลยูทูบเมื่อนี้ยคอยสิมาสาธุวิธีการสนเข็มหรือว่าแย่หูเข็มนั่นเองเนาะอันน่ามันอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนตาดีอายุน้อยๆเนาะแต่สําหรับคนวัยอ่าสีขวบ4ี่หิบคือพวกเฮานี่นะกำลังวัรุ่นวัยรุ่นเนี่ยนะสายตาประกาศจิฟ้าฟางฟ้ามัวเป็นธรรมดาเนาเฮ้ยแย่ได้กระบอกข้าว เห็นไดกับโบเห็นมัวบเห็นหนูเข้มก nah ันหนูบ um ักใหญ่นั <|pa|> <h <h ่นนี่บัดแย่นะนะรับตากันยังเข่าแย่ยังคนละแย่เนาะเมื่อนี้่ก็จะมาหาวิธีเนาะแย่สนเข้มเนาะวันนี้บ้าจะมาสอนวิธีการแยุ่นเข้มทำแบบนี้บ้าไม่ชอบเข้าใจไหมวิธีที่บ้าจะแนะนำนี่มันอาจจะเป็นวิธีที่ 9, 999, 99้าก็ได้บ้าจะแนะนำการแย่แบบธรรมดาเนี่ยบ้าไม่ชอบเข้าใจไหมให้พวกคุณไปหากระดาษมาแล้วพับแบบนี้เข้าใจไหมไอพวก f อซีขี้กระตืกทั้งหลายทำตามนะแล้วก็ใช้กรรไกรตาดใส่ไมตัดเรื่อบ้าแล้วกูแล้วก็ตัด ปลายให้เป็นแหลมๆแบบนี้ตามมุมตัดกระดาษเจียให้มันเป็นแบบนี้ทำตามนะไอพวกเอฟซีขี้กระตือทั้งหลายถ้าไม่ทำตามนะบ้าไม่ชอบเข้าใจไหมนี่ขี้ออกมาสิเป็นแบบนี้ครีนะยนะอยากม,มาสิเป็นแบบนี้แล้วก็เอาเส้นได้มาใสา่เอาเส้นได้มาใสา่แบบน,นี้ไหนพี่นาเลยใช่ให้มันเหลือออกมาแบบนี้นะเห็นมาไหนเบิ่บงเบงิ่งเบิ่งกล้องแก้วโฟกัสนี่ย เดี๋าได้ใช่บิ่งนี่ให้มันเดือดๆออกมาแบบฉี่นะพี่น้องนะตามทำบ้าบอกนะนี่อาจจะเป็นวิธีที่999ก็ได้ฟังให้ดีนะพวก FC ขี้กระตือกทั้งหลายเนี่ยแล้วก็แล้วก็แทงแง่เข้าไปเอาเอาแหลมๆนี่แง่เข้าไปนี่เนาะแต่ว่าคอยบึงพันกล้องมันจะยุ่งยากในนั้นหนึ่งเนาะเขาต้องรีบๆอมบึงท่านเนาะเสียอันนี้คอยพิซองอยูุดลังอันนากล้องเนาะ ขอโทษหลายๆนะโอ้ยบอกเขาสากเขามุ้งมันคุณลยเบื่อด้วยเนาะเอออันนี่นี่นนเห็นปะเขาอันนี้แทงกลับไปแล้วก็ดึงเสร็จได้ที่มันเดือดเดือดเดือดนำออกไม้เนี่เป็นยังไงไงครับพวกเจ้าอันนี้คอยถ่ายนี่แหละผ่านกนล,นล้องมันแบมันบ่เห็นต้องไปซองอยู่หลังกงล้องนะมันแบยุ่งยากเแย่ยเห็นไหมไอ้พวกเอฟซีขี้กระตือั้งหลายจำเอาไว้นี่คือวิธีของป้า ถ้าไม่ทาตามบ้าทําตามวิธีอื่นเนีบ้าไม่โชอเข้าใจไหมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย